สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำน้ำปั่นค่ะ นมหมีปั่นชาไทยค่ะ ง่ายๆที่บ้านนะคะ สูตรนี้จะหวานน้อยนะคะ จะใช้นมหมีแล้วก็ผงชาไทย หนึ่งช้อนชานะคะ น้ำผึ้ง ยี่สิบ มิลลิลิตร นมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกจะแช่ชาก่อนนะคะ แช่กับเครื่องเฟรนช์เพจนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไป หกสิบ มิลลิลิตร นะคะ พักไว้ก่อนสัก สามถึงสี่ นาทีค่ะ ค่ะ น้ำชาที่เราแช่ไว้กับเครื่องเฟรนช์เพจนี้เราก็เทออกมาแล้วนะคะ จะเอาน้ำชาแค่ สามสิบ มิลลิลิตร พอนะคะ ทำการปั่นเลยค่ะ จะใส่นมหมีลงไปเลยนะคะ ใส่นมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร น้ำผึ้ง ยี่สิบ มิลลิลิตร น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ ประมาณ สิบหก ออนซ์ ปั่นเลยค่ะ เราปั่นนมหมีเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของชาไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทนมหมีที่เหลือในกล่องนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงเพื่อให้สีเขาสวยค่ะ แล้วก็จะปั่นชาไทยให้เป็นฟองนิดนึงนะคะ ก่อนจะเทราดนมหมีปั่นค่ะ ปั่นให้เขาเป็นฟองแล้วก็พอนะคะ ก็ตักนมหมีที่ปั่นแล้วนะคะ ตักลงแก้วเลยค่ะเราก็ราดชาไทยลงไปนะคะ ใส่นมหมีปั่นลงไปอีกชั้นค่ะ ราดชาไทยลงไปด้วยค่ะ นี่ก็ปิดฝานะคะ ชาไทยที่เหลือเราก็ราดลงไปเลยนะคะ ชิมนะคะ หอมชาไทย หอมน้ำผึ้ง อร่อยมากค่ะ สูตรนี้หวานน้อยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ